กดจับไง กดกดกด เออมาแล้ว
มาตั้งนานแล้ว สวัสดีค่ะ เสนอเกมนี้ เกมที่เด็กๆหรือเพื่อนๆเล่นกันแล้วสนุกมากเลย อ่า นี่คือรางวัลของเรานะคะ หีบสมบัติ นี่ สมบัติ ดูก่อนดิที่เราปลูกอะไรไว้ โอ้โห พริก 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 ดา เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อย่าเพิ่งเกี่ยว อย่าเพิ่งเก็บเกี่ยว อันนี้เราจะเอาโดนัทก่อน สิ่งที่เราแบบ จะไป ส่งสินค้านะคะวันนี้ นี่ อ่า นี่ นี่ นี่มีสินค้า แล้วก็ จะมีตัวนี้เป็นสินค้า แล้วเราก็จะกลับมาผลิต ตามโรงงานนี้อีกนะ เพื่อนๆเด็กๆ นี่ไง อันนี้ก็จะเป็น อ่า เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นที่ อ่า เขาเรียกว่า ที่ผลิตอาหาร สัตว์นะ อันนี้เมืองของเรากำลังสร้างอยู่ ก็ยังไม่เป็นระบบนะ เพราะว่าพื้นที่ยังไม่มีเยอะ ก็จะสร้างไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นเหมืองทอง อันนี้ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะ นี่เข้าไปดูในเหมืองสิ ค้อนยังไม่มีนะคะเนี่ย ค้อนยังไม่มี ค้อนยังไม่มีเลย เราก็จะออกไปก่อนยังไม่เล่นตรงนี้ เราก็จะดูตลาด เราจะซื้ออันนี้ แล้วเราก็ซื้ออันนี้ ซื้ออันนี้ อันนี้พักไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า ค่อยซื้อ นี่เรามาจะเข้าไปในสวนสัตว์ สตริง สวนสัตว์ แอ เราเอาสินค้ามาขายแล้ว เมื่อกี้จากโรงงาน แชป เราก็จะได้ พี่ลิง เจี๊ยบเจี๊ยก หรือว่า สัตว์หนึ่งตัว เพราะเราทำครบโปรแล้ว มันจะมี เราก็มาตรวจดูว่า มีสินค้าตัวไหนที่เข้ามาแล้วใช้ได้ นี่ นี่ อันนี้ก็จะเพิ่งเริ่มนะคะนี่ ก็จะเพิ่งเริ่มมาหนึ่งขีด ยัง อันนี้ต้องผลิตตัวนี้ อันนี้ก็ต้องผลิตตัวนี้ อันนี้ผลิตตัวนี้ โอเค ขายได้อย่างเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวสัตว์ของเราก็จะมา เนี่ย นี่ไงสวนสัตว์ของเรา นี่นี่ พื้นที่ของเราเยอะแยะเลย เราก็จะเริ่มแบบ ผลิตสินค้าเอาเข้ามาขาย ให้คนที่เข้ามาเที่ยวอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นสัตว์เพิ่มขึ้นมา คือ นี่ไง นี่ไง เราก็จะตกแต่งให้สวยงาม อ่ะ เราก็จะกลับไปบ้าน เข้าไป อ่า ในนี้ ก็จะเริ่มไปผลิตสินค้า อ้าว ดูสิวัว วัวขาดอาหารอยู่ เราก็เอาอาหารไปให้วัว ก็เอานม เอานมมาเลย มีอาหารสามถุง เหลืออีกสามถุง อีกสามตัว แล้วเราก็จะไปเกี่ยวข้าวก่อนนะคะ นี่เกี่ยวไปเลย แครอทมัน โอเค เอาอาหารไปส่งให้วัวอีก โอเคนะ ครบแล้ว ทีนี้เราก็จะปลูกข้าวโพด แวบแวบแวบ ปลูกตรงนี้เราต้องมีจ่ายตังค์ให้เขาด้วย ก็ปลูกข้าวสำรองไว้ เกมนี้จะเน้นข้าว แล้วเราก็จะผลิตตัวนี้ เพราะสินค้าตัวนี้ต้องใช้ไข่นะคะ เข้ามาที่เล้าไก่ แล้วก็นี่ไงโดนัท ต้องมีน้ำตาลด้วยโดนัท อ่า เราก็ผลิตเรื่อย อันนี้ อันนี้เราจิ้มมาที่ตรงนี้ สตรอเบอรี่ แล้วก็นี่ อันนี้ อันนี้หมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บเกี่ยวสวนยาง เขาเรียกว่าสวนยางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันก็คงจะใช่ เพราะมันจะต้องเอามาตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ โอเค ผลิตแล้ว เดี๋ยวเราจะปลูกอ้อยไว้ด้วย นี่คือเล้าหมูนะคะ นี่เราเก็บเกี่ยว แล้วเราก็นี่ให้อาหารหมูไปด้วย อันนี้ อันนี้คือผลิต อันนี้เป็นยางพารา แต่ต้นมันมาจากต้นไม้ เนี่ยคือต้นนี้ ต้นนี้นะคะ นี่เราก็เก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะปลูกมันไว้อีก โอเค นี่ไง มาดูตรงนี้ นี่คือรางวัลของเรา เราก็จะไปดูก่อนว่าเราจะต้องผลิตเสื้อตัวไหน อันนี้หนึ่ง แล้วก็เอานี้ไป นี้ไป เอานี้ไป อะไรเอ่ย ได้รางวัล แวบ ชวับ ได้แล้ว ได้เป็น สัตว์นะคะ ได้เป็นสัตว์ ได้พี่สิงโต ตอนนี้สินค้าเราพร้อมส่งแล้ว มีมาหนึ่งอย่าง นี่ก็คือ มันจะมียางพาราแล้วก็ เขาเรียกลูกอะไรอ่ะ อืม แล้วก็จะมีเนี่ยขายแล้ว ก็จะเป็นเงินแล้วก็ เข้ามา ตอนนี้เราไปดู นี่คือ รถไฟมาส่ง มาส่งอุปกรณ์ช่างของเรานะคะ เอาไว้สร้างบ้านหรือ สร้างโรงงานอะไร ประมาณนี้ แล้วก็รถไฟก็จะสั่งสินค้าอีก เราก็จะต้องผลิต ให้เขา นี่ อันนี้ อันนี้ยังไม่มี อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว ส้ม ส้มขาดไป นี้เราก็จะไปดู ว่า ส้มเข้ามาส่งหรือยัง อ่า ส้มมีค่ะ หุ้ย หุ้ย ตะขาบแทน
จังหวะนี้นะฮะ เราได้ฆ่าสัตว์ไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ
จังหวัดนี้ตะขาบก็มา
ไม่เป็นไรฮะ ช่วงชุลมุนนะฮะ
ช่วงชุลมุนนี่ก็ เอาแล้ว สนุกสนานกันนะคะ
อืม
จัดการให้แม่หน่อยสิลูก
ตัวผมเองเลย
ระวังยังไม่ตายดีด้วยนะแทน แต่ จับมันไม่ได้ โอ๊ยทำไมทุบแบบนั้นต้องเอาอะไรมา นั่นสิ เห็นไหม แม่กำลังแคสเกมอยู่
แม่คิดว่ามันรอดอยู่เหรอ
ก็ทำแล้วแล้วจะกวาดออกไปยังไงล่ะทีนี้
เออ
ทีแรกก็ไม่ถ่ายรูปไว้ให้ป้าดู อืม เข้าห้องก็ได้
จัดการเลย
ทีนี้เราก็จะไป ผลิตสินค้าที่เขาต้องการนะคะ ตรงนี้ อ่า เนี่ย มีมาแล้ว เขาต้องการอันนี้ อันนี้ เราก็จะไปดูก่อน แต่อันนี้เขาต้องการแล้ว คือต้องการ ตอนนี้เราจะต้องใช้ไข่มากเลย แต่เราก็จะต้องผลิต เราก็จะต้องผลิต อ่า น้ำตาลไม่พอนะคะ อันนี้ไปได้หนึ่งชิ้นแล้ว เราก็จะไปเก็บผลิตภัณฑ์ของเรา เอาค่ะ เราเบิกไข่มาใช่ไหม เราก็ต้องเอาอาหารให้ไก่ที่เล้าก่อน ก่อนที่แบบ รอบหน้าเราจะไม่มีไข่ไก่ อืม ตรงนี้ อ่า จะมีสวนผึ้งด้วยนะคะ นี่สวยมากเลย สวนผึ้งที่เป็นแบบน่ารักมากเลย เราจะเก็บเกี่ยวสวนผึ้งไปก่อนอันนึง แล้วก็ตรงนี้ นี่ไง ให้อาหารผึ้ง นี่ข้าวโพดเราสวยมาก เราจะไปผลิตสินค้าขายกัน เก็บเกี่ยวข้าวโพดด้วย แล้วก็ นี่เขาสั่งตัวนี้มา เขาสั่งอันนี้มานะคะ อ่ะ เราก็จะผลิตไป ทีนี้ อ่า ที่เขาสั่งอีกอย่างหนึ่ง มันจะเป็น อ้อย เราจะต้องผลิตอ้อย นะคะ แล้วก็เน้น เน้นข้าว เหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะไปเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่กับ มะเขือเทศแล้วก็มัน แล้วก็พริก ทีนี้ เราก็จะไปดูว่าสินค้าที่เข้ามา จะมีอะไร มีทอง มี มีผ้า มีข้าวด้วย อ๋อ มีสตรอเบอรี่ มีขนมปัง อ่ะ เดี๋ยวสินค้าเราก็จะมา แล้วก็มี โอเค มีอ้อย มีนี้ มีอันนี้ มี สินค้า อ่ะ เอาแครอทไปอีกนะ มี สินค้า ตัวนี้ นานมากเลย ตัวนี้ ต้องการตัวนี้สี่ชิ้นนะ นี่นะคะ นี่ไง เราก็จะมาจัดการ อันนี้หกถุงอาหารหมู ดังนั้นเราก็จะพักไว้ก่อน ดังนั้นมาแล้วสินค้าเราพร้อมขายค่ะ ขายไปแล้ว ขายไปแล้ว สั่งตัวนี้นะคะ เราก็จะไปดูว่า มันสามารถผลิตได้ตอนนี้หรือเปล่า มันขาดน้ำตาล ซึ่งโรงงานเรายังไม่ผลิตทัน ตอนนี้เราก็จะไป เล่นเกม เกมตัวนี้มาแล้ว เพื่อให้ได้ รางวัลนะคะ เข้าไป เข้าไปแล้ว เข้าแวบ นี่ไง อ้อ เราลืม เราลืมไปนะ นี่ไง ลองดูนะ มันจะเป็นครั้งแรกที่เรา เราเล่นเกมตัวนี้ ว่าเราจะทำได้ไหม ทำถูกต้องไหม ชนะมันไหม เขาต้องการลูกโป่งค่ะ เขาต้องการลูกโป่ง เขาต้องการลูกโป่งกับสีแดง ดังนั้น อ้าว นะคะ นี่ จัดสีแดงออกไปให้หมด โอ้มันเหลือเยอะมากเลย ฮัลโหล เรากำลังแคส
อืมตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่ เรากำลังแคสเกมอยู่ แคสเกมออกอากาศ เราเอารองเท้าตีมันเลย เพราะมันไต่มาเรารีบมาก เราเอารองเท้าตีทีเดียวมันตายเลย
มันตายเลย
เราเก่ง ลูกเลยงึดเราหลาย <laughs> แม่ตีได้ยังไง ตายครั้งเดียวเลย <laughs> แบบมันไต่มาปุ๊บมันไอแทนมันช้า ฉันก็เลยต้องทำเอง ตอนนี้เราแคสเกมอยู่นะคะ คุณผู้ชม เราออกอัดวิดีโอแคสเกมอยู่ What? เสร็จเดสมอลเล่ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เอาพักยังไงเนี่ย